พี่ครับ ผมขายสตรอเบอรี่ให้พี่ทั้งหมดเลยฮะ ผมขายทั้งหมดเลย
えええええええ。
เฮ้ย ผมขายผิดปะ บ้าเอ้ย ชิบหายบ้าเอ้ยน้อง พี่ขอโทษ น้อง น้องอุตส่าห์ให้พี่ เอ้ย น้องกับพี่ขอโทษ ตังพี่โคตรรวยอะตอนเนี้ย ตังพี่โคตรรวย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษเราจะขายแค่ในนี้นะ เราจะขายแค่ในนี้ เราจะไม่ขายหลุด เช็คก่อน ใน Inventory ผมนะ ตอนนี้มีแต่ bamboo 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 ไม่มี มีแต่ไม้ไผ่นะ มีแต่ไม้ไผ่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอขายไม้ไผ่หน่อยครับ ขายทั้ง Inventory เลย เดี๋ยวทำไมมัน4 ล้านอะ Shit พี่ไม่อยากเล่นเกมนี้เลยว่ะ พี่ขอโทษ เราต้องติ๊กหัวใจไว้มันเลยจะไม่ขายทิ้ง